เธอโคตรน่ารักแต่เธอหลายใจฉันจะไม่เอาขายใคร จะเก็บความลับอย่างดีเธอน่ะไม่ต้องไปซีเธอมันหลายใจพอรักแล้วก็หายไป เธอปล่อยให้ฉันต้องคอยทั้งที่บอกรักเธอโคตรน่ารักแต่เธอหลายใจฉันจะไม่เอาขายใคร จะเก็บความลับอย่างดีเธอน่ะไม่ต้องไปซีเธอมันหลายใจพอรักแล้วก็หายไป เธอปล่อยให้ฉันต้องคอยทั้งที่บอกรักก็บ่อย ฉันก็ไม่รู้จะทำไงต่อ ฉันไม่ได้ต้องการคำตอบก็เธอดันเข้ามาหลอก จากเป็นที่รักกลายเป็นคู่อริของไรก็โทรมาดิไม่ได้เก่งแต่พร้อมเธอ รู้งี้ไม่เอาเป็นแฟนก็นิสัยเธอมันแรงฟันไม่ค่อยจะแปรงพออยู่กับฉันทำตัวแมนแมนตอนอยู่กับเขาทำตัวน่ารักเรียกที่รักที่รักที่รักเห็นฉันเป็นแค่ที่พักพอเธอได้ใจแล้วเธอก็หาย เธอโคตรน่ารักแต่เธอหลายใจฉันจะไม่เอาขายใคร จะเก็บความลับอย่างดีเธอน่ะไม่ต้องไปซีเธอมันหลายใจพอรักแล้วก็หายไป เธอปล่อยให้ฉันต้องคอยทั้งที่บอกรักก็บ่อย หรือเพราะฉันมันจน แม่หน้ามนเลยไม่สนใจ ถึงจะจนแต่ฉันก็คน มีหัวใจเหมือนกันละนะ เธอบอกว่าเธอไม่ได้รักเธอบอกว่าฉันพูดไม่ค่อยชัดจะให้ทำยังไงล่ะครับหรือเธอกับฉันมันงัด คงไม่ได้เจอกันแล้วแต่เธอไม่ต้องกลัวเราแชร์เพราะเพลงเราคงไม่ถึงแสนจับมอไซค์แล้วบีบเงี้ยแง่เขาไม่ได้รักก็ควรจะพอ ไม่สมควรจะรอดันไปง้อให้หลอกขอเธออย่าทำกับใครก็พอ เธอสวยก็จริงแต่เธอรามจนงานไม่ทำเพราะเกียจค้านตัวก็ต่ำจิตใจก็ต่ำค่าตองเธอโคตรน่ารักแต่เธอหลายใจฉันจะไม่เอาขายใคร จะเก็บความลับอย่างดีเธอน่ะไม่ต้องไปซีเธอมันหลายใจพอรักแล้วก็หายไป เธอปล่อยให้ฉันต้องคอยทั้งที่บอกรักเธอโคตรน่ารักแต่เธอหลายใจฉันจะไม่เอาขายใคร จะเก็บความลับอย่างดีเธอน่ะไม่ต้องไปซีเธอมันหลายใจพอรักแล้วก็หายไป เธอปล่อยให้ฉันต้องคอยทั้งที่บอกรักก็บ่อย